ร้านเติมเกม cookielandshop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย รับเติม One Punch Man ราคาถูก มีแพ็คต่างๆให้เลือกมากมาย เติมเกมสนุกไม่สะดุดต้อง cookielandshop กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูศึกดวลทวยเทพนะครับ ศึกดวลทวยเทพผมก็ได้แชมป์นะครับ ศึกดวลทวยเทพครั้งนี้เนี่ยก็เจอตั้งแต่ 698 มั้งครับ 698 ถึง 705 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่รอบที่เจอตึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยว น่าจะเป็นคนนี้นะครับลิสกี้ฮุลิสกี้นะ น่าจากเซิร์ฟ 705 ปะไม่รู้อะแต่เขาพลังเยอะมากเลยนะครับ เวลแค่ 75 พลัง 17 ล้านนะครับ เขาไม่มีกาโร่ด้วยนะครับ ก็เป็นอันดับหนึ่งเนาะของเซิร์ฟจากเซิร์ฟ เดี๋ยวพรุ่งนี้กาโร่เข้าเนี่ยเขาก็น่าจะสุ่มกาโร่ละ ก็น่าจะตึงละ มา เดี๋ยวผมพามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค โซนิกผมได้เปิดก่อนนะครับ speed ค่อนข้างไว ไป เปิดไป ปาดไป 12 ล้านนะครับ เด็กติดไม่ยอท้อ ก่อนผมไล่โจมตีกระโดดทับไปย่ำกระหม่อม จังหวะนี้ยังไง กาโร่ผมปล่อยหมัดไปนะครับ โอ้628 ล้านนะครับ เหลือตัวเดียวนะ ตายไป กระบองเหล็กเขาฟื้นกลับมาฟาดมานะครับ 1.9 ล้านกระบองเหล็กเขาตายไปฟื้นกลับมาฟาดอีก โบ้งฟาดมาอีก4ล้านนะครับ ฟาดมาอีก6ล้าน สะท้อนตายไป สะท้อนไป814ล้านนะคุณดู ฟาดมาอีก6ล้าน เขาฟาดด้านหน้ามาอีก7ล้าน เขาฟาดมาอีก9ล้าน ตายเรียบร้อยจบนะครับ ก็ one turn kill นะ เพราะว่าเขาไม่มีกาโร่นะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ meta ไม่มีกาโร่เนี่ย แต่ผมมาใส่ตัวไม่ทันเนาะ ผมไม่ได้เอากาโร่ออกนะครับ น่าจะวัดกับเขาไปเลยเนาะ เพราะว่าผมไม่ว่างนะครับ ก็เลยปล่อยมาถึงรอบชิงเลย เพิ่งจะมาดูพร้อมทุกคนเลยนะครับ ว่าเราได้แชมป์เนี่ย โอเค ต่อมาก็จะเป็นเจอกับคุณ GXONEF คนดีคนเดิมของเรานะครับ ก็เป็นตัวตึงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ คนนี้เนี่ย ก็ตึงๆเลยมีพิกอตมีกาโร่ มีโซนิก มีเด็ก มีโกเคสึ แล้วก็ใส่ซอมบี้แมนมาด้วยนะครับ ไม่รู้เขาว่าใส่มาทำไมเนาะ พลัง 18ล้าน6แสนนะครับ ตอนนี้ผมก็พลัง 41 ล้านนะครับ ใส่นักมายากลมา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าจะเป็นไงกันบ้างเนาะ ผมก็เร็วกว่าเหมือนเดิมนะครับ ผมยัด speed มาเยอะอยู่ ผมก็มั่นใจในความเร็วของผม ปาดไป4ล้าน8แสน damage นะครับ เด็กติ่มไม่เอาท้อเหมือนเดิม ไล่ก็ย่ำกระหม่อมไป ไปจังหวะนี้ อุ้ยโซนิกเขาเปิดตามมา300,000 damage นะ ยังไม่เข้านะ กาโร่ผมปล่อยหมัดไป โป้ง616ล้านนะครับ ตอนนี้ยังไงย่ำกระหม่อมไป2 damage เพราะเหลือกาโร่ตัวเดียวแล้วนะครับ กาโร่เขาปล่อยหมัดกลับมา โป้ง34ล้าน ผมยังยืนอยู่ทั้งทีมนะครับนักมายากลติดไม่ย่อท้อตัวเดียวทีมผมตายไป1กระบอกเหล็กผมฟาดแก้แค้นไปโป้ง94ล้านนะครับ เด็กไปปล่อยหมา 35,000สนามพลังรูนไปก่อน โป้งล้านหนึ่งโซนิกปาดไป โป้ง1,800,000 damage นะครับก็ อย่างที่รู้กันกาโร่ก็ต้องรอ turn 7เหมือนเดิมเนาะ ไปเรื่อยๆย่ำกระหม่อมไป วองเหล็กฟาดไปโอลาวัชชาโป้ เด็กกัดไป โอ้โหเด็กผมจะตายโดนสะท้อนมากาโร่ผมปล่อยหมัดกลับไป โป้ง98ล้านนะครับเกือบ100ล้านนะเป้าหมายเดียว พี่ก๊อตผมย่ำกระหม่อม ยังไงกาโร่เขาปล่อยมาสวนกลับมา เด็กผมตายแน่เลยวะพวกต่อยมา116ล้านนะครับก็เหลือเป็น4ตัวหลักทีมผมละ โอเล็กผมฟาดกลับไป โป้ง95ล้านมาดิ เด็กผมมันตีไปโซนิก ดิเมนชั่นสแลช8ล้าน3กาโร่ไล่โจมตีไป2ล้าน พี่ก๊อตไล่โจมตีโป้ง1ล้านเอ้ย1 damage กระบอกเหล็กฟาดกลับไป2ล้าน6เอ้ย26ล้าน กาโร่ปล่อยหมัดโป้ง93ล้านนะครับ พี่ก๊อตนั่นตีไป โป้ง กาโร่เขาไปหมัดกลับมายังไม่จบ โป้ง2ล้าน5นะครับ ค่อนข้างยื้อนะเพราะว่ากาโร่อุ้ยเขาอาวุธเฉพาะ3ดาวเหรอทำไมเอฟเฟกต์มันเท่ไหม ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับว่าอาวุธ3ดาวหรือเปล่าสำหรับ ซอมบี้แมนเขานะ โอเคโซนิกผมบาดไป11ล้าน กาโร่ปล่อยหมัดไป โป้ง23ล้านนะครับ ทับไปพี่ก๊อต มอเล็กฟาดไป โป้ง22ล้าน กาโร่ปล่อยหมัดไป โป้ง95ล้านนะครับ วันนี้พี่ก๊อตย่ำกระหม่อม เพิ่ง turn 4เองอะโคตรนานอะ เขาว่ามันกลับมา โป้ง2ล้าน มองเลยผมฟาดไป81ล้าน มา turn 5แล้วใกล้จะจบแล้วโซนิก Dimension Slash ปังไม่เข้านะครับ4 damage คาโลปล่อยหมัดไปโป้ง26ล้าน ย่ำกระหม่อม1 damage สีน้ำลายไป กระหม่อมเด็กฟาดไป กาโลไปหมัดไปอีก94ล้านนะครับ ค่อนข้างแรงเลยตอนนี้ก็วัดกันที่กาโลอย่างเดียวเนาะ <coughs> กระบองเหล็กเขามีป่าวะเนี่ยไม่ได้ดู ตื่นมาไล่ฟาดหมดทีมเลยมั้งเนี่ย นะกาโร่เขาจะตายละ ต้องรอโบลอสมาเลยนะครับถึงกาโร่มันจะ ตายก่อน turn 7เนาะตัวมันนี่ค่อนข้างอยู่ยาวมากเลยนะครับกาโร่เนี่ยมัน เล่นได้5เดือนเลยมั้งใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนี่เล่นได้5เดือนเลยนะครับสำหรับกาโร่ตัวนี้นี่ เป็นตัวที่คุ้มมาก <coughs> แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีเนี่ยแล้วมาสุ่มครั้งนี้เนี่ย ที่มันกำลังจะมาในพรุ่งนี้นะครับผมว่าดองตั๋วไว้สุ่มเกียร์โลน่าจะคุ้มกว่านะครับ ผมมองว่าสุ่มเกียร์โลเนี่ยคุ้มกว่านะครับเพราะกาโร่มันใกล้จะตก meta แล้วเนาะ ไปกระบองเหล็กผมฟาดไป โป้ง108ล้านมา turn 7ละตายซะกาโร่ ปาดไปโซนิกโป้งล้านแปด ไล่โจมตีไปกาโร่ปล่อยหมัด โป้ง15ล้านเรียบร้อยเอ้ยยังไม่ตาย
ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม
ก็ย่ำกระหม่อม7ล้านเรียบร้อยจบเกมเขาไม่มีกระบองเหล็กนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ได้แชมป์ศึกดวลทวยเทพเป็นที่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ